เราอยู่ที่
เค็มแซ่บ
บ้านสวนของเจ๊ใหญ่นะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ตอนแรกผมสงสัยว่ามันคืออะไร แต่พอชิมอะอันดับแรกนะครับมันมีความหวาน มันเหมือนเผือก เผือกมัน แล้วก็ฟักทอง แต่สรุปแล้วมันไม่ใช่ มันคือทุเรียน มันคือทุเรียน แต่รสชาติคล้ายๆพวกแกงมัสมั่นเขาบอกว่าเขาคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าเขาอยากทำเพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำอาหารน้องเอิร์ธนะครับอยู่ข้างๆเนี่ยเขาเรียกอะไรครับ
แกงทุเรียนค่ะ
แกงทุเรียนแล้วตั้งชื่อว่าอะไร
เออ ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อ
จะให้พี่ไผ่ตั้งให้
พี่ไผ่ตั้งให้ละ
อะไรนะเมื่อกี้เราคิดชื่ออะไรนะ
มัสมั่น
มัสมั่นมัสมั่นฟักเอ่อ
หมอน
ทุเรียน
มัสมั่น
ทุเรียน
ไม่ใช่
มัสมั่นอันเนี้ย
ทอง
มัสมั่นหมอนทองไก่
เออ
นะครับ รสชาติเป็นแบบนี้
มัสมั่นหมอนทองไก่
อ่าเราจะใส่ไก่ก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้
ค่ะ
ใส่หมูก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันเป็นเหมือน signature ของการทำอาหาร เพราะมันมีความโดดเด่น มีความอร่อย มีความหวานแล้วก็เหมือนเราได้กินเผือก แต่มันไม่ใช่ครับ มันคือทุเรียนครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
อ๋อ
มันอร่อยจริงๆนะ
อ่า
พี่ยังไม่เคยไปกินที่ไหนใช่ไหมคะ
ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย
มันน้ำหมู
ที่นี้ที่แรกสวนส่งแสงค่ะ
ที่นี่ที่แรกครับ สวนอะไรนะ
สวนส่งแสงตันเจริญ
ทราบข่าวมาว่าอีกหน่อยสวนส่งแสงเขาจะมีเรื่องของ เป็นอะไร เป็น
โคกหนองนา
เป็นโคกหนองนา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเหมือนการเช็คอิน เป็นจุดเช็คอิน
อ
นะคืรับที่อำเภอวัฒนานคร
ม
ใครที่อยากจะชิมเนี่ย
อำเภอวังสมบ
วังสมบูรณ์เหรอ
ูรณ์
เออวังสมบูรณ์
เนอะ
พูดผิดฮะวังสมบูรณ์ที่นี่ก็จะมี